ไม่ต้องซักกันน้องคนเยอะแยะคนเยอะแยะไหม
อันนี้นะคะคือสิ่งที่ตำรวจบอกว่า
เออ
เราโยนจากรถแล้วออกมายังเย็นเจี๊ยบอยู่เลยนะคะทั้งที่เราไม่ได้เปิดกระจกรถแม้แต่นิดเดียวนะคะ
เนี่ยรถมาน้อง น้องน้องน้องอัดต้องพูดเองนะว่าน้องโยนจากรถนะต้องบอกว่ารถจอดตรงนั้นแหละพี่บอกว่าคนไม่เห็นว่าไม่รู้อะไรออกจากรถจอดรถ
ค่ะ ค่ะ พอดีตรงด้านที่ห่างไปประมาณห้าร้อยเมตรได้ค่ะ
เอ่อ
หนูชะลอรถเพราะว่าหนูทะเบียนขาด
เอ่อ
แต่ตำรวจกลับคิดว่า
สงสัยสงสัย
ไม่สงสัยอะค่ะตำรวจบอกว่าเรามีของอยู่ในรถและเห็นเราโยนของมานอกรถคือขวดนี้นะคะ
โอเคน้องอัดไปก็อีกนะ
เดี๋ยวนั่งนั่งนั่งอยู่ อืม ทำอะไรครับเนี่ย
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานอืมกรณีของอยู่ในรถนะ
ค่ะ
ถ้าไม่รับว่าเป็นของใครเราจับรวบมาทั้งสองคนนะ
ไม่มีของอยู่ในรถค่ะ
ไม่ครับ เมื่อกี้ไม่ได้ของไม่ได้อยู่ในรถนะครับ
อยู่ไหน
เออไม่มีตรวจฉี่ได้เพราะผมไม่ได้ยาก็ไม่ได้สูบเลย
ไม่มีค่ะ
เจ้าของอยู่ไหน
ไม่มีของค่ะ
ไม่รู้ไม่มีครับ
อืม
ตอนนี้ผมเห็นผมเห็นอยู่ว่าคนอะไร
เออ
ผมเห็นอยู่
หนูยังไม่ได้เปิดกระจกด้วยซ้ำค่ะ
ไม่ได้เปิดกระจกเลยนะครับเมื่อกี้
ไม่แต่เห็นนะถ้าคุณติดทำไมตรงนี้
แล้วไอ้ทะเบียนมันขาดก็เลยกลัว
ก็บอกว่าทะเบียนมันขาดค่ะ
ไม่รู้นะผมเห็นว่าเยอะที่ของโยนออกจากรถไม่ว่ากัน
ไม่อะ
ไม่รับไม่รับ
มีพยานไหมคะ
เรียกผมเนี่ยผมเห็นเองเนี่ย
หนูไม่ได้โยนอะไรออกจากรถเลยค่ะ
ไม่รู้ผมเห็นตรงนี้แต่เห็นหลายคนด้วยคนนี้ด้วยไม่ใช่ผมคนเดียว
เห็นกันหลายคนมีใครเห็นคะ
แต่รถผมผมเห็นผมยังนะพูดเลยน้องไม่ขับรถออกจากผม
เอาพี่ตรวจฉี่หนูไหม
ผมตัวผู้ชาย ตายเลยคุณอะไรตายได้ตายได้ อ่าจะไม่ตายตรงนี้
ไม่คิดเลยว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองค่ะ บุหรี่ก็ยังไม่สูบเลยคนเนี้ย แล้วขับมานี่คือไปบีบเท้ามาค่ะ
แล้วนี่หยุดขายของแล้วก็ไปบีบที่ตรงซอยสิบแล้วเนี่ยกำลังจะกลับไปที่บ้าน
ถึงเรามาถึงเรามาจอดตรงนั้นนะ
ไม่ได้จอดค่ะ
แล้วก็บอกแล้วทะเบียนมันขาดไม่ได้จอดแล้วก็คิดอยู่แล้วก็เออไปต่อดีกว่าแล้วยังจอดยังไม่ได้ลงเลยเออ
เพราะว่าไม่มีอะไรก็เลยมาต่อ
เพราะทะเบียนมันขาดตอนแรก แต่ก็ยังไม่ว่างได้ไปต่อไปต่อทีเพราะว่าว่างแต่วันอาทิตย์หยุดขายของ
แล้วมีแก้วมีอะไรไหมเมื่อกี้ แก้วอะไร
มีแต่แก้วกาแฟค่ะแก้วกาแฟของหนูและคันนี้ก็รถหนู
เราเราไปเอาแก้วมาดูดิ ใส่ใส่รถ
แล้วพี่ไปเจอพี่ไปเจอมาตรงไหนอะคะพี่บอกหนูหน่อยสิ
ว่าไงครับ
ไปเจอขวดอะไรของพี่ที่พี่บอกเย็นเจี๊ยบพี่ไปเจอมาตรงไหนคะ
ตรงที่คุณแวะเข้าไปอ่ะ
หนูไม่ได้แวะเลยค่ะหนูแค่ชะลอรถเพราะว่าหนูทะเบียนขาด
แล้ว ชะลอรถ คือชะลอรถแล้วคุณจอดอยู่ตรงนั้นตรงที่เสาไฟฟ้าตรงที่
หนูไม่ได้จอดค่ะ
อ่ะ อันนี้อันแล้วแต่คุณนะคือจะไม่ใช่ของคุณก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่า
ค่ะแต่ตอนนี้พวกคุณกำลังยัดเยียดหนู
ยังยังยังตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ยัดเยียดอะไรทั้งนั้น
ไม่ค่ะพวกคุณตั้งใจยัดเยียดตอนเนี้ย
อันนี้ของเรานะ
ใช่ค่ะ
มีลูกเดียวใช่ไหม
มีลูกเดียวค่ะ
ไม่ใช่ของเรา
ไม่ ผมไม่ใช่คนเอาไป
อันนี้คือมีอะไรไหมคะ
ต้องนั่งก่อน
นั่งเพราะว่า
เพราะว่ามีมีของอยู่
มีของคืออะไรคะก็คือไม่มี
แล้วนั่นไม่ใช่ของเอาออกมาจากรถเลยนะครับแล้วเมื่อกี้ก็ไม่ได้ลงกระจกด้วย
ใช่อันนั้นคือพี่คนที่ขับมอไซค์คนเนี้ย
เออ
อีกคนไหนเป็นคนถือมานะไม่ใช่ของหนูออกมาจากรถนะคะ
นั่งก่อนเรานั่ง
แล้วคนที่ขับเอามาไปไหนเมื่อกี้ถามก็ไม่ตอบ
ก็ใจมากเลยพี่กัน
อะไรอะอยู่ๆจะมายัดเยียดแบบนี้
แล้วยายังไม่เคยสูบเลยแล้วเมื่อกี้ก็บอกแล้วตั้งแต่มันขาดแล้วก็แลนบัตรประชาใบขับขี่ว่าเอามาไหมถึงก็เออขาดแต่ทะเบียนไม่เป็นไรใบขับขี่เอามา
ทะเบียนขาด
แต่เราไปเยี่ยมดู
ตรวจหนูด้วยไหมคะ
คนเดียว
ตายเลยน้องตายเลยตายที่ตายที่ตอนน้องจะตั้งใจอะไรคุยคุยได้คุยกันดูดู
ค่ะพอดีว่า
แล้วก็ตายก็ตายไปเลยแล้วตอนนี้อยู่ตั้งด่านนะ
ค่ะพี่ตั้งด่านแต่พี่จะมาบอกว่าหนูโยนของออกมาไม่ได้
แต่ก็ตรวจของของตรวจของ
เพราะหนูไม่ได้เป็นคนโยน
กันแล้วแต่
แล้วก็ไม่ได้โยนด้วย
แล้วแต่นะมันเป็นมันมันก็น้องแต่พี่เห็นรถจอดอยู่นะมันคือพี่พี่เห็น
หนูจอดอยู่แค่เพราะว่าทะเบียนมันขาดค่ะ
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรแต่ว่า
แล้วเมื่อกี้พี่พี่เป็นคนพูดว่า
เห็นตรงกันด้วยไม่ใช่พี่คนเดียว
ไม่ค่ะ พี่เป็นคนพูดว่า หนูโยนของออกมาจากรถ
ถ้าเราไปออกมาได้ด้วยก็พี่เห็นว่าพี่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไม่ใช่แล้วค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ไม่มีไม่ได้โยนอะไรทั้งสิ้น
ไม่ได้โยนอะไร
ก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับเพราะเป็นคนไม่สูบยาด้วยยาไม่สูบเลย
ก็ไม่ได้ไม่ว่า ก็ไม่ได้ว่า
ค่ะ แต่ทำไมถึงบอกว่าโยนแล้วก็มีคนขับรถถือมาว่านี่ขวดเย็นเจี๊ยบเลย
เอาที่คนเห็นคนเห็นต่างหากคนละกับพี่คนเห็นคนละคนละทีกันไม่ใช่รู้
อ่า เห็นไหมทีนี้พูดไม่เหมือนกันแล้วค่ะ
ไม่ได้เตรียมกันเลย ใช่ทำไม ไม่ก็จอดก็พารถไปพี่หนีต่างหากแต่เขารู้ไปขับไปดูต่างหากไง
แล้วก็คนที่
แต่ก็ออกมาได้ก็บอกเนี่ยจบเออจบ
คนที่ขับมอเตอร์ไซค์มาบอก เนี่ยยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลยคืออะไรหมายถึงอะไรคะ
คือน้ำกับต้มน้ำ
ค่ะแล้วมันมาจากไหนคะ
แล้วก็มาจากไหนอะทั้งทั้งที่เราไม่ได้โยน
เอาก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
ใช่
มันแปลกเหมือนกันนะครับ
พิสูจน์ลายนิ้วมือไหมคะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่า
ไม่ต้องมาคุยคือคือน้องเป็นนั่นเองนะพี่บอกอะพอเห็นเราก็สงสัยเพราะที่เป็นด่านตรวจใช่ไหมเมื่อรถจอดตรงนั้นก็จอด
ค่ะแต่ว่าจะจะถือขวดน้ำท่อมมาแล้วมาบอกว่าเป็นของหนูไม่ได้
ก็พี่ไม่ได้ว่ากับหนูแต่ว่าเป็นรถจอดอยู่ใช่ไหมโอเคแต่น้องบอกว่าไม่ใช่น้องไม่เป็นไร เพราะว่าแต่ว่าพอรถจอดแต่คนไปเอาวัวมาพอดีไงจังหวะที่น้องมาพอดีก็ใช่ไหม
อ่าไม่ใช่แล้ว เพราะว่าหนู
แต่พี่เห็นนะรถจอดว่ามันมีอะไรอยู่อื่น
หนูก็เห็นว่าพี่ขับรถไป
ไม่เพราะว่าใบมันขาดแล้วในใบใบขับขี่ว่าเอามาไหมถึงก็เอาใบขับขี่ถึงก็ไม่เป็นไรว่าเออขาดอย่างเดียวพอ
ใช่เลย อ๋อนั่นใช่ไหมมันคือน้องบอกใช่ไหม
ใช่ครับว่า
น้องบอกว่ากับขี่ต้องกลัวแค่นั้น
ใบขับขี่ทะเบียนขาดถึงก็
ก็น้องต้องไปตรวจฉี่ถ้าไม่มีอะไรก็โอเคแต่พี่อยู่หน่วยปราบปรามยาเสพติดนะแต่มีเป็นเจ้าพนักงานตรวจยาด้วย
ค่ะ แล้วจะจะจะตรวจฉี่หนูไหมคะ
นั่นเมื่อกี้ก็ตรวจฉี่แล้วครับนั่นนะ
ไม่พี่ตรวจผู้ชายคนเดียวพอพี่ไม่ตรวจพี่ไม่ได้ว่าน้องพี่เพราะพี่จะตรวจน้องผู้ชายคนเดียวกับน้องให้ตรวจก็โอเคตรวจได้ใช่ไหม
อ่า ค่ะ
ตรวจแล้วนะครับ
เออไม่ตรวจไม่พี่ไม่ว่าแต่น้องมันต้องบอกจากน้องแต่ว่ารถจอดตรงนั้นน้องบอกน้อง
ค่ะแต่ว่าเมื่อกี้ก็มี
ครับนั่นแหละมัน
แต่น้องยอมรับว่า
คำพูดที่ว่ามีของอยู่ในรถ
ไม่ไม่พี่ไม่มีเพราะในของในรถแต่ว่าของมันอยู่ในรถ
พี่พูดไหมคะ พี่พูดใช่ไหมมีของอยู่ในรถ
มีไหม ไม่ใครว่าพี่
พี่เป็นคนพูด
ไม่นี่อ่านตั้งแต่แรกเลยครับว่ามี
ใช่
ไม่ว่า
แต่เราไม่ได้ลงจอกไม่ได้อะไรเลย
คือคือคือเราเป็นเป็นเจ้าหน้าที่คือสังเกตเราพี่ช่วยว่าเผื่อจะมีของที่ไหนก็ก็น้องจอดอยู่ใช่ไหมแต่เรารู้กันหลังมันน้องว่าน้องจอดจริงแต่
ครับเข้าใจครับ ไม่เอา
หนูไม่ได้จอดแค่ชะลอรถเพราะ
น้องบอกว่า
ชะลอรถ
อืม
ว่าเออทะเบียนมันขาดนะอะไร
ในใบขับขี่
แต่ก็โอเคก็ยอมรับใช่ไหมว่าน้องจอดตรงนั้น
อย่างนี้ ค่ะใช่ก็แค่ชะลอแต่ไม่ได้
ชะลอชะลอรถนิดนึงเพราะ
รอ
จอด
ในใบ
นิดหนึ่ง
แล้วก็ไม่ได้เปิดกระจกใดๆทั้ง
ขับขี่
แล้วแต่แล้วแต่ว่าไป
สิ้น แล้วก็ไม่มีของอยู่ในรถ และไม่ได้โยนสิ่งใด สักนิดเลยออกมาจากรถ
อ๋อ แล้วก็ต้องถ่ายถ่ายไปด้วยถ่ายไปด้วย ถ้าถ่ายน้องก็ถ่ายที่น้องก็ต้องที่น้องบอกว่าที่ที่ตำรวจไปพบนะน้องไปถ่ายได้เลย
อ๋อได้ค่ะ
ได้นะแต่ว่าพี่ไม่ได้ยินของน้องแต่ว่ารถจอดตรงนี้ก็ไปพบมา ต่างคนต่างเมื่อกี้นะ เจ้าหน้าที่ก็เห็นไปต่างหากไม่ได้เกี่ยวกับพี่นะ แล้วก็ออกมาเพื่อพี่ดูอยู่ว่าเขาไปตรงไหน
แต่เมื่อกี้หนูถามเขาเขาหนีหนูนะ
นี่ว่า
เขาไม่ยอมตอบหนูนะ
เขาให้ไปตอบพี่ก่อนนะ
เขาก็ต้องมีคำตอบให้หนูได้ด้วยสิ
เออเพราะว่า
เอาว่าเขาเอามาจากไหน เอามาจากเอามาได้ยังไง
เอาแบบนี้ไม่ได้เขาไปเอามาจากนั้นนะเมื่อกี้พี่ยืนยันนะเขาไปเอามานะก็น้องบอกไม่ใช่ของน้องเขาไป
เอาถ้าในถ้าในทางกลับกันพวกพี่เอาไปตั้งไว้อย่างเงี้ย แล้วพวกพี่ก็ไปเอามา
โอ้ พี่ตั้งเอาจากไหนนะของมายังตั้งทำไมอ่ะพี่ทำไมไปเอาน้อง
พี่คะตอนตอนนี้มันคือโลกของความจริงคนมีแบบเนี้ยเยอะมาก
ไม่มีของพี่ไม่เอา คือไม่มีคือไม่มีใช่ไหม
แล้วเมื่อกี้พี่เจ้าหน้าที่ท่านนี้ก็บอกว่ามีของอยู่ในรถ
แต่น้องรู้แก่ตัวว่าน้องไม่มีคือไม่มี เออพี่พี่เห็นว่าเออน้องจอดตรงนั้นบางดูจังหวะที่ของมันมีด้วยไอ้ที่ทำว่าเออไปตั้งไว้แล้วใครมาเอาคนที่ไม่มีเราคนนี้ไม่ไม่ใช่ ไม่เด็ดขาดเอาทำไม รู้แก่ตัวแกเองเลยก็พี่เป็นตำรวจมานานไปอยู่ยาเสพติดด้วย
ค่ะ
คุ้มเลยพี่ไปเอาที่หาที่ไหนอ่ะทำอะไรได้แล้วนะให้มีเยอะแยะเยอะแยะไม่มีคือไม่มีถ้ามีก็ต้องก็มีแค่นี้
อันนี้กลับได้แล้วยังคะ
โอเค
ค่ะ
ขอเดี๋ยวขอดูหน่อยหนึ่งขอบัตรประชาชนด้วยสีถ่ายบัตรประชาชนด้วย ของน้องก็น้อง
ไม่ไม่ไม่จำเป็นมี
ไม่
ไม่
คนต้อง
ครับอยู่ที่
เอาของน้อง
ถ่ายเลยค่ะ
พี่คนนี้แล้วแกเอาไปบัตรประชาชนไปกับพี่
ไม่เอาคือคือคือไม่เป็นไรไม่พี่ถ่ายได้รู้แล้วบัตรติดต่อกันได้คุยกันได้ไม่เป็นไร ถ้ามาอะไรก็มีตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้ผมรักที่นี่นะ